ละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Greedy Cave นั่นเองว้าว ครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน พอสมควร ครับ เฮ้ย ได้โอ้ไม่ได้ โอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับเราได้เพชร300มาก็คุ้มแล้วครับ เดี๋ยวผมขอเอาเพชรไปแลกเป็นเงินก่อนเอาละเดี๋ยวในวันนี้เราจะไปลงดันเจียนพิเศษกันนะคุณผู้ชม หลังจากที่ไปลง นั่นมา ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลงไปถึงชั้นที่ 6 กันเลยไป จริงๆว่าจะอัดคลิปนานแล้วแหละแต่มันไม่ค่อยมีเวลาครับก็เลยทำให้ต้องมา อัดตอนนี้ ใช่ เดี๋ยวนะนี่มัน ทำไมชั้นแรกมันถึงมีแต่ของ โหดๆแบบนี้แล้วทำไมไอ้หนูนี่มันเลือดเยอะแบบนี้ ผมจำไม่ได้ว่าเลือดหนูมันเยอะขนาดนี้นะ แต่เอาเถอะ คือชั้นพิเศษเนี่ยผมไม่ค่อยหวังอะไรมากอยู่แล้วนะครับเอาแค่ ของที่มัน drop เพราะว่าผมจะมาไปทำการ ตีบวกอาวุธ อย่างน้อยพวกมอนชั้นแรกมันก็ ยังไม่ได้โหดอะไรมาก อันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าหรือดันเจียนโหดยิ่ง ดันเจียนพิเศษเนี่ยคือมันยิ่งโหด ก็คือชั้นยิ่ง สูงขึ้นอย่างนั้นเหรอ นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับ อันนี้ก็สังเกตมานานแล้วแหละว่าทำไมมันไล่จากชั้นต่ำสุดขึ้นมา ชั้นบนสุด ขอลงไปเรื่อยๆละกันนะ โอ้ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่นะเพราะว่า <laughs> มันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะคุณผู้ชม เอาละเคลียร์ ที่ผมมาลงดันพิเศษด้วยนี่อีกเหตุผลที่ นอกเหนือจากจะมาตีบวกลืมพูดถึงเรื่องนี้ไปเลย ครับก็คือมาหาของดีด้วย ถึงจะไม่ได้เอาน้ำยานำโชคมาด้วยก็เถอะ แต่ผมเชื่อว่าผมมีดวงที่จะ ได้ของดีด้วยตัวเองนะวันนี้ มั้งนะ โอเค คุณผู้ชมครับผม เพิ่งจะคิดได้ว่าทำแค่2เกมนี้มัน คุณผู้ชมจะดูหรือเปล่านะ เพราะว่าผมมีแผนที่จะไปทำเกมอื่นด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า จะไปทำเกมอะไร ครับก็เลยอยากถามคุณผู้ชมว่าจะ อยากให้ผมไปเล่นเกมอะไร เพราะว่าตอนนี้ก็เล็งๆไว้บางเกมอยู่นะครับ ว่าจะเป็นเกมแนวยิงปืน แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาเกมไหน ครับ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ เผื่อ ผมจะไปลองเล่นดู ถ้ามัน work ก็จะเล่นนะครับ พูดถึงอุปกรณ์แล้วผมลืมอัปเดตอุปกรณ์นะครับ ว่าตอนนี้ผมมีอุปกรณ์อะไรมาใหม่บ้าง แต่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ไม่เอาตอนนี้ดีกว่า รอผมออกจากดันพิเศษก่อน เดี๋ยวผมจะไป <coughs> อธิบายให้ทีหลัง <coughs> โอ้ยกินน้ำยา เพิ่มมานาก่อน เอ๊ะ ชั้นนี้ไม่มีกล่องเลยเหรอ หายากอะเนี่ย ของก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนี่ย แต่ก็ ดีกว่าไม่มี นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เผื่อหลายๆท่านอาจสงสัยว่าทำไมไม่ไปเล่น ดันพิเศษชั้นเก่าๆ คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ดันพิเศษพวกชั้นเก่าๆเนี่ยมันก็ให้ XP เยอะแหละ แต่ ของที่มัน drop เนี่ยมันเอามา enchant ได้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่เลย ต้องพูดว่าตีบวก ครับ ก็คือไอ้ที่ผมอัพเลเวลอาวุธนั่นแหละนะครับ บวก5บวกสีที่มันอยู่ข้างๆอาวุธที่ผมโชว์ให้ดูตรงเนี้ย ครับ ชั้นที่10น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายไหมเนี่ย ผมคิดว่าของประมาณนี้ก็น่าจะสู้ น่าจะพอนะ น่าจะพอสู้บอสโกเลมได้แล้ว มั้ง เดี๋ยวนะขอเช็คก่อน โอเค เอาละ ในที่สุดก็ถึงศึกตัดสินสักที กระดกยาให้หมด ก็ไปเจอกับบอสโกเลมกัน เฮ้ย คือบางทีผมก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้ฉากเปิดตัวบอสนี่เขาจะทำมาทำไมนะ เพราะว่าคือแบบบอสบางตัวเราสู้ไปแล้วเนี่ย เราต้องมาดูซ้ำแบบเป็นทางผ่านแบบ10กว่ารอบ 30 รอบอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะขอตี burst ไป เฮ้ยเลือดลดไวอยู่ เลือดลดไวอยู่ burst ไปอีก คือผมกดแค่ burst ก็ได้เนี่ย ไม่ต้องไปกด skill อื่นก็ได้ โอเค บอสกว่าจะระเบิด เฮ้ย ได้ของโคตรน้อยเลย ของรอบนี้ได้น้อยกว่าที่ผมคิดไว้นะ ปกติมัน น่าจะ 20 กว่าชิ้นขึ้นมั้ง แต่เอาเถอะ มันก็ได้มาแล้วอะ กินยามันเคลียร์ชั้นที่ 6ยังไม่มี quest ไหนเสร็จ ผมก็จะเอาไปซ่อม มาลุ้นครับคุณผู้ชมว่าผมจะได้ของดีหรือเปล่า เกลืออีกแล้ว ไม้คาถานี่ผมอัปเกรดมาละ เอาละคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมมาบอกก่อนว่าของแต่ละชิ้นผมได้มาจากไหน ชิ้นแรกครับไอ้หมวกซามูไรอันนี้ได้มาจากการเปิดวงล้อครับ เพราะคือมันอยู่ในเซตเดียวกับไอ้ไม้คทาอันนี้ ส่วนเกราะอันนี้ได้มาจากการฆ่าคาเคนนะครับ ซึ่งเป็นบอสของ เดี๋ยวก่อนนะ น่าจะเป็นบอสของ stage ที่ 4 ใช่ไหม อ๋อ stage ที่ 3 นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ คลิปวันนี้ก็มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า คือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลง Bonfire แล้วกันครับ หรือไม่ก็ลงคลิปเกมใหม่ไปเลยครับ สำหรับท่านที่อยากดูผมเล่นเกมใหม่นะ เดี๋ยวผมขอฟีดของผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วย อย่าลืมนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ